มันลอยมาหาว่าอย่างเงี้ยแม่ตะเคียนท่านไปบอกแต่แม่ครูก็ไม่ได้เชื่อนะว่าถ้าไม่ได้จุดธูปอะ แต่แม่ครูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มั่นใจเพราะว่า
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง YouTube ร้อยทรัพย์นำโชค มื้อนี้แอดมินมาที่ ต้นตะเคียนแม่สร้อยสังวาลย์ บ้านหนองห้าง อำตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย เพื่อมาตามตัวเลข ในพิธีกรรมของคุณแม่ ครูแอ๋ว ว่าสิได้แนวทางหยังเพื่อ นำไปฝาก เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาก เอฟ ซี เข้ามาแล้ว ฝากให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ มา เข้า เข้ามาร่วมพิธีนำเพิ่นเนาะ
เป็นฤกษ์งามยามดีศรีวลีพุทธายะ วันนี้เป็นวันดีมหามงคลชัยยิ่งฤกษ์ดีมหามงคลชัยยิ่งณวันนี้เป็นชั่วโมงดีชั่วโมงแห่งโชคลาภชั่วโมงแห่งเงินทอง ชั่วโมงแห่งความมั่งคั่ง เป็นนาทีดีเป็นวินาทีดีข้าพเจ้าวิแม่ครูวิราชินีชันชัด ขอเปิด
ตอน
ยะมหายานขอเปิดเพื่อการทำพิธีกรรมในการขอโชคลาภกับเจ้าย่าตะเคียนทองเจ้าย่าสร้อยสังวาล
เจ้าย่า
ขอเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลจงช่วยมาเป็นสักขีพยานจงเสด็จลงมาช่วยเปิดทิศเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอขมาปู่ย่าตายายปู่สังกษาย่าสังกสีผู้คุ้มครองแผ่นดินธรณีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ข้าพเจ้าขอขมาปู่ตา ผู้คุ้มครอง หมู่บ้าน แห่งนี้ หากเหมือนตัวของข้าพเจ้าเองพูดพร่ำอันใดก็ดี วาจาอันใดก็ดี ทำเสียงทำอันใดก็ดีที่ควรก็ดีหรือไม่ควรก็ดีอย่าได้ถือสา ขอให้ลูกหลานจงมีโชคลาภขอให้ลูกหลานจงมีความเจริญได้โชคกันทั่วหน้าขอเบิกทรัพย์จากธรณีดินนี้มาใช้เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล บัดนี้ข้าพเจ้าขอ ยะมหายานจงมาประสิทธิเม สิทธิโอมมหาเดโชจงมาประสิทธิเมครูอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมาประสิทธิเม หากแม้นครูอาจารย์ที่ปกปักรักษาสิ่งสถิตร่างกายของข้าพเจ้าเป็นคุ้มครองป้องกันข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าก็ขอขมาขอจงได้ถอยร่นออกไปเสียก่อน ขอให้เจ้าย่าตะเคียนทองสร้อยสังวาล ได้มาสิงสถิตตัวตนของข้าพเจ้าได้มาอยู่ในจตุทวารของข้าพเจ้าหากแม้นเจ้าย่าได้ยินแล้วข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดามาเป็นสักขีพยานด้วยเถิดณบัดนี้พระเจ้าค่ะ องค์พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง องค์พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง องค์พระแม่เจ้าธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วจ้า หากแม้องค์พระแม่ธรณีท่านอยู่แล้ว จงช่วยเปิดทิศเปิดทางให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดนะเจ้าคะ องค์เจ้าย่าสร้อยสังวาลเจ้าขา องค์เจ้าย่าสร้อยสังวาลตะเคียนทองเจ้าขา องค์เจ้าย่าตะเคียนทองสร้อยสังวาลเจ้าขา เจ้าย่าอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วจ้า หากแม้เจ้าย่าอยู่แล้ว ลูกแม่ครูวิลาสินีชิงช้า ผู้ศรัทธาในองค์เจ้าย่าตะเคียนทอง ผู้ยะมหายานสาวกของเจ้าย่าตะเคียนทอง ขอนอบน้อมถวายด้วยเครื่องหอมนี้พร้อมทั้งผลไม้ที่ลูกได้คัดสรรมาอย่างดี ลูกขอนอบน้อมด้วยหมากพลูน้ำลดเลิก ขอนอบน้อมเทวยามหายานนี้เครื่องแต่งกายให้แก่เจ้าย่าขอให้เจ้าย่าจงรับ เมื่อย่ารับแล้วขอให้ลูกจงมีโชคลาภเจ้าย่าเจ้าขาโอมหาสิทธิเดโชเปิดจงมาประสิทธิเมที่ร่างกายของลูกด้วยเถิดหนาเจ้าคะ จงมาอยู่หน้าบ่าซ้ายและหน้าบ่าขวาของลูกจงมาอยู่ในจตุทวารของลูกจงเข้ามาในเส้นผมและร่างกายรูขุมขนของลูกด้วยเถิดให้ลูกได้สัมผัสให้ลูกได้รู้ได้เห็นข้าพเจ้าเปิดขอให้องค์เทวดาและครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองลูกจงได้โปรดถอยร่นออกไป ให้เจ้าย่าสร้อยสังวาลได้มาจุติในร่างกายของข้าพเจ้ารับยินรับชมขอให้ได้รับเครื่องเซ่นไหว้ที่ลูกได้นำมาวันวันนี้เครื่องแต่งกายที่ได้นำมาวันนี้ให้ย่าได้รับแล้วจงมาได้โปรด มอบความสำเร็จโชคลาภให้แก่ลูกหลานด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ พุทธสัพบูชาธรรมสัพบูชาสังฆังสัพบูชาปิติปิติบูชาพระวันตุเมอุกาสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าขอกราบไหว้องค์เจ้าย่าข้าพเจ้าขอกราบไหว้เทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าและสิบห้าชั้นดินข้าพเจ้าขอทำพิธีกรรมนี้จงบังเกิดพุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จมหาพุทธายะสาธุสาธุโอมพระวันตุเม ดอกไม้ธูปหอมที่ลูกได้นำมาวันนี้ ลูกได้คัดสรรมาอย่างดีนะเจ้าคะ มอบให้แก่เจ้าย่าสร้อยสังวาล ขอได้โปรดเจ้าย่าสร้อยสังวาลได้โปรดจงรับ เครื่องหอมและเครื่องบรรณาการที่ลูกได้นำมาในวันนี้ เจ้าย่าเจ้าขาโชคลาภนี้ที่จะบังเกิดขึ้น เป็นโชคลาภที่จะนำด้วยความมหายานบารมี สร้างสร้างบุญกุศล ให้แก่มวลมนุษย์และลูกหลาน สร้างบุญสร้างบารมีนี้ให้แก่วัด สร้างความรุ่งเรืองให้แก่สถานที่ หากแม้นย่าจุติลงมาแล้ว ย่ารู้แล้วได้โปรดเปิดทิศเปิดทาง ธูปมงคลที่ลูกได้คัดสรรและเลือกมานี้ เป็นธูปมงคลที่ลูกได้จัดเตรียม จะตระเตรียมพร้อมลูกหลาน ทุกคนร่วมจิตร่วมใจ เลือกธูปมงคลนี้มา เพื่อเป็นการเสี่ยงทาย ตัวเลขที่จะบังเกิดขึ้น ของรัฐบาลไทย ประจำวันที่ สิบหก มีนาคศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาฤกษ์งามยามดี ของสยาม สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป รางวัลที่ใหญ่ที่สุด ขอให้ญาติจงช่วยแม่ครู ให้แม่ครูได้รับความสำเร็จ ให้ทุกคนที่เข้ามาร่วมในพิธีกรรมนี้ได้รับความสำเร็จ จะได้สรรเสริญเยินยอ เทวดาท่านบอกว่า
ไปไม่รอด
ยามไห้แล้วบ่มีแววว่าสิการ ไห้คือไห้ ความตอบนั้นบ่มี คันแม่นได้โปรดแล้ว ให้เจ้าทุกประการ ให้เจ้าสรรเสริญเอา เทวดาเพิ่นว่าไว้ ลูกจึงนำน้อมแจกันดอกไม้พร้อมทั้งของที่หาสัญญา
สัญญาณเน็ตบ่ล่ะ ก็กำลังเข้า
เพื่อสิขอนำยา
ยังเน็ต จากสามสิบ
คันได้แล้วขอให้ได้ออกมาตรงๆให้ถูกพร้อมกันได้ทุกงานเด้อ สาธุ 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 นี่เด้อค่ะต้นตะเคียน
เน็ตดีไหม เน็ตดีไหม
ค่ะต้นตะเคียนเด้อค่ะ
แม่ครูแอ๋ว พวงมาลัยของต้นตะเคียน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับมื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมเดินทางมานะครับกับ
สร้อยสังวาลย์เนาะ
แม่ครูแอ๋วเนาะนะครับสัญญาณเน็ตนี่คือที่
แม่
งานเขาแอดอยู่นะครับสัญญาณเน็ตไปบ่ได้เนาะนะครับมาอยู่ทางอำเภออุทุมพรพิสัยเนาะ นะครับมาขอกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยสังวาลนะครับท่านผู้ชม ตะเคียนนะครับ อ่าอันนี้เป็นงวดที่สองเนาะนะครับ
แม่ครู แอ๋ว
งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับงวดแรกนะครับได้ข่าวว่าเจ็ดเก้าครับท่านผู้ชมงวดแรกได้ข่าวว่าเจ็ดเก้าเนาะ
ปักธูป กับเครื่อง บวงสรวงคือเซ่นไหว้
นะครับ ยังไงก็กราบขออภัยนะครับสำหรับสัญญาณเน็ตเนาะนะครับ ไปบ่ได้
หมด หมดแรกเข้าเต็มๆนะเจ็ดเก้างวดนี้มาขอเป็นครั้งที่สองโดยแม่ครูแอ๋ว ก็มาลุ้นกันเนาะ ว่าจะได้ตัวไหนตอนนี้แม่ครูแอ๋วจุดธูปเสี่ยงทายแล้ว
บ่ได้ครับสัญญาณเน็ตไปบ่ได้
ดูรูปธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนเนาะตอนนี้คุณแม่ครูแอ๋วจุดธูป จุดธูปเสี่ยงทายเสียบที่หัวหมูแล้ว เรามาชมบรรยากาศ พร้อมกับขอบรรยายด้วยภาพไปเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้แอดเดินทางพาท่านผู้ชมนะครับมาตามตัวเลขนะครับกับ ครูแอ๋วนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เดินทางมา
ตอนนี้แม่ครูแอ๋วซื้อเลขธูปมาแล้วเนาะ เลขธูปได้ตัวไหนเนาะ เดี๋ยว
บ่าวที่เห็นเลขศูนย์นะ
เลขธูปได้แล้ว
เอ่อเดี๋ยวไปถ่ายเสื้อเลยนะ เลขสวยมากเลย อ่าอยู่ที่เสื้อเบอร์
แม่ครูแอ๋วซื้อเป็นเลขธูปเสี่ยงทายเนาะ
เบอร์เสื้อ สอง
เลขธูปเสี่ยงทายได้ที่หัวหมูไม่รู้จะได้ตัว
และเป็นธูปเทียน
มันหมายความว่าจังไงเนาะ
อภิญญาผู้แก่กล้า
แม่แม่ครูแอ๋ว
อำนวยโชคพรชัย
เขา
ลูกหลานมา
ชี้ที่
ด้วยหัวใจ
ธูปเสี่ยงทายร้องไห้ด้วย
เพื่อตอบแทน
เก้างวดนะครับงวดที่แล้วได้ข่าวว่าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับท่านผู้ชม
พระคุณทาน เออ
อ่างวดนี้งวดที่สองเด้อค่ะเพิ่นจะให้เก้างวด
แอ๋วชี้
ชี้เลขธูป
ชี้ธูปมาร้องไห้
เลขธูปเลขอะไรมีใครเห็นไหม
เลขศูนย์ค่ะเลขศูนย์
เลขศูนย์นะครับผม
ค่ะเห็นเป็นเลขศูนย์นะคะเนาะตัวแรกเด้อเป็นเลขศูนย์ ไม่ได้ไลฟ์สด
ตอนนี้แม่ครูแอ๋วชี้ไปเลขธูป
อย่างเนาะสี่ไปวัดนะครับท่านผู้ชม
ไหว้สาแม่ตะเคียนผู้ภาคเพียรอภิญญาตำนานเล่าขานมาเป็นนางพญาแห่งหมู่ไม้ ลูกขอรำเป็นบทเพลง นำดนตรีบรรเลงสื่อเสียงเพลง
กำมือศูนย์แล้วก็สี่นะครับ
สรรเสริญ
ศูนย์แล้วก็
อภิญญาอยู่ป่าไม้
หนึ่งไหม ตัวที่สองน่าจะเป็นหนึ่งนะ
ได้ยินสื่อก็เพียงถาม
ดูดูมือ
ผู้คนได้ ลือน้ำ
ดูมือแม่ครูแอลเนาะ
แม่ตะเคียนท้องคาน
ดูมือแม่ครูแอลนั้นได้
เป็นตำนานมาดนแล้ว
แม่ครูแอล ทำแบบไหนดูมือเด้อ
คำผู้ผู้เฒ่าว่าเดชลือชาแพร่งกลางเมตตา
เอฟ ซีเด้อ
โอ้ยศูนย์
ล้น แก่ผู้คน
ค่ะ
นั่นแล้ว
ค่ะ
ลูกหลานขอย่อแก้ว
อ่ะ พี่ดูลงข้างล่างเลยเด้อค่ะ
เครื่องบูชาเป็นต่อ
ไปแล้วครับ
ตอบแทนคุณแม่เจ้า
ออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะ
ตอนนี้
ให้รวยล้น
ตอนนี้แม่ตะเคียน สร้อยสังวาล
เลือนพ้น พ้นเด้อแม่เอ๋
แม่ตะเคียนออกจากร่างแม่ครูแอลแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ
ย อันข้าวของเครื่องใส สุดงามแต่งแต่ง
บ่แม่นเรื่องเฮ็ดเล่นนะครับท่านผู้ชมการเข้าทรง
ลูกจัดแจงแต่งให้ บูชาเจ้า อีแม่เอ๋ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ในการรับชม
ทั้งอาหารมารับเอาที่ลูกป้อนแล้วอวยพรให้แก่ลูกเจริญขึ้น หุ่งเฮือง แม่เอ๋ย แม่เอ๋ย
สด นะครับเลขที่ใดนะครับก็เอ่อต้อง ใส่เป็นเลขถูกนะครับ ถูกเสียงทายเนาะนะครับ ศูนย์ ศูนย์อย่างน้อนะครับ
เดี๋ยวมารอเลขธูปเสี่ยงทายที่หัวหมูเนาะ
เป็นศูนย์สี่หรือศูนย์หนึ่งนะครับผม แม่บอชัดเนาะ ศูนย์สี่หรือศูนย์หนึ่งนี่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ ครูแก้ว แม่ครูแอลเขาจะอันนี้เอง
ศูนย์สี่ เพราะเมื่อกี้แม่คู่กำกำมือแล้วก็ชี้
เห็นไหม
เข้าไปวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกนะ
นะครับเป็นสี่อย่างนะครับเห็นแล้วเริ่มจะชัดเจนเนาะศูนย์สี่ บ่แปดบ่แปดกับเก้าครับ ศูนย์สี่ นะครับนี่ตอนนี้เห็นหัวกลมๆแล้ว
เหลือตัวสุดท้าย
อืม
เก้าอีหลีว่าสั่นอืม เดี๋ยวยายเราบอกอ่ะศูนย์สี่เก้านะครับท่านผู้ชมออกมาแล้วศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า เลขเลขธูปเสี่ยงทาย ธูป ธูปเสี่ยงทายหัวหมูศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้านะครับ เพิ่นว่าสิให้อยู่เก้างวดเนาะนะครับ นี่เป็นงวดที่สอง
ชาวบ้านที่มาร่วมงาน
ศูนย์สี่
ทายเอาครับพี่น้องทายเอาเด้อเป็นเลขหยังเนาะ
ดูตัวเลขที่หัวหมู ว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
เป็นเลขอะไรบอกด้วยครับ
อืม ได้ตัวไหนเนาะเป็นเลขตัวไหนเนาะเลข
เป็นเลขหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ไหนเนาะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เลขธูปเนาะศูนย์สี่เก้า
ทุกคนทุกท่านนะคะ เทวดาให้แล้วนะคะลูกให้แล้วให้คือให้นะคะ ไม่มี ก็ให้ตัดเอานะคะให้ตัดเอาแต่ถามว่าปังไหมปังแน่นอนนะคะ
ฟัง
แม่ครูก็คิดว่ามันปังแน่นอนนะนะคะก็ไม่ได้ว่าเพราะว่า ในความคิดในความที่เราเป็นนะเนาะนะคะที่เราแบบสัมผัสได้นะคะ แล้วก็ ท่านก็ชี้ไปที่วัด ท่านก็บอกว่าเก้างวดก็คือเก้างวดท่านสัญญาให้เราแล้ว เราต้องมีสัจจะด้วย นะคะ ให้มีสัจจะด้วย ได้เก้าครั้งท่านให้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วอีกเจ็ด ถ้าครบ
ฟังแม่
งวดที่เก้าเมื่อไหร่ต้องพาท่านเข้าวัด สัญญานะคะสัญญาว่าให้ก็ให้นะคะ แต่ถ้าจะให้ไปบำเพ็ญศีลเพื่อให้ลูกหลานได้กราบไหว้ท่านก็อยากเข้าไปอยู่ในวัด ไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าท่านทานทนทานเอ่อแรงของ ดวงวิญญาณไม่ไหว นะคะทนของเรื่องกลิ่น ที่เผาศพแล้วควันมันเข้ามาหาท่านทำให้ท่านต้องต้องอยู่ไม่ไหวนะคะท่านก็บอกว่าท่านทนมาถึงที่สุดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ในในความในความที่ท่าน ออกมาในจิตของแม่ครูนะคะท่านออกมาแบบนี้นะคะ ท่านก็บอกว่าให้ดูเอานะคะ ให้คือให้ท่านบอกแบบนี้นะคะ แต่ท่านก็ย้ำข้างล่างมาว่า เก้าเก้า
เก้าเก้า
ค่ะ เก้าเก้าอย่างเงี้ยท่านบอกเงี้ย ค่ะ ใช่ค่ะกำปั้นท่านบอกว่ามันเป็นเก้านะหนึ่งเก้าเก้าเก้าท่านบอกแบบเนี้ยก็คือประมาณนี้นะคะ ใช่ค่ะใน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 ความคิดของเราอะนะคะ คือไม่ได้อะไรแต่ว่าแม่ครูก็ว่าท่านบอกเก้าเก้าในหูมันได้ยินแต่ว่าเก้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 าเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ว่าในทูปก็เป็นประมาณนี้ท่านก็อาจจะให้บนให้ล่างก็ได้เนาะแม่เนาะ
ศูนย์สี่เก้า
นะคะ
เห็นแล้ว เห็นชัดไหมเนาะ เอฟ ซี ศูนย์สี่เก้าเห็นแล้วจ้ะ
ก็ประมาณนี้นะคะแม่ครูก็ทำสุดความสามารถได้เท่านี้นะคะพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะในตัวของแม่ครูเองแม่ครูมั่นใจค่ะในสิ่งที่เราทำเราไม่ได้โกหกหรือหลอกลวงเราทำเราเป็นเราจริงนะคะ ให้คือให้ก็แม่ครูก็อยากอยากพูดแบบนี้ ไม่ขึ้นไม่ลงอะค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้แหละค่ะ เทวดาท่านให้แล้วก็ไม่มีตัวอื่นนะนะคะ ซื้อเลยค่ะ ฟันธงค่ะ
แม่ครูฟันธงเลยเนาะ
ค่ะ ข้างล่างเก้าเก้ากับเก้าหนึ่งนะคะ ค่ะ งวดแรกท่านให้เอ่อ
วันนี้
สองเจ็ดเก้าใช่ไหมคะแม่นะคะ แต่ว่างวดนี้ท่านก็ให้ตัวนี้นะคะ พลังบุญทุกคนนะคะ ความเชื่อความศรัทธาความเชื่อมั่นเรามั่นใจนะคะ เราไม่ค่อยเผนะคะ เงินไม่มากซื้อแค่ตัวเดียวพอนะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาเราก็ถูกใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีบุญวาสนาเราก็ไม่ถูก แต่ถ้าท่านให้แล้วเทวดาท่านไม่โกหก
มาร้อย
เพราะท่านไม่มีเหตุใดที่ต้องโกหกมนุษย์
ไหน อ่า
เพราะท่านไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
เอาตัวใหญ่ๆน่ะ
ท่านมีแต่ให้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเรา
ยันยันบ่ออก
บ่
ก็ซื้อตัวนั้นแหละค่ะแม่
เดี๋ยวนะ
ออกบ่
กำเงินไปสองร้อยก็แค่ตัวเดียวกลับมาก็รอค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนทุกท่านที่มาในวันนี้แม่ครูก็ขอบคุณนะคะ
เอาเอาเอาสองอันเลย
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
แม่ครูมาออก
อ้าว
นอนก่อนที่จะมาทำพิธีกรรมอ่ะ ตัวเลขมันก็ลอยมานะคะ มันก็ตัวบนนี่แหละค่ะ เอ่อศูนย์กับสี่นี่แหละค่ะ มันลอยมาหาว่าอย่างเงี้ยแม่ตะเคียนท่านไม่บอกแต่แม่ครูก็ไม่ได้เชื่อนะว่าถ้าไม่ได้จุดธูปอ่ะ แต่แม่ครูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มั่นใจเพราะว่าท่านจะมาก่อน ถ้าแม่ครูจะทำพิธีบวงสรวงมาก่อนสามวัน ท่านก็มาก่อน ท่านจะเอาชุดอะไร เอาเสื้อยังไง ใส่แบบไหน ท่านก็ มาบอกก่อน ก่อนที่เราจะซื้อเสื้อผ้าหรือว่าชุดมาถวายท่านนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ว่าการถวายชุดนางตะเคียนแล้วเราจะซื้อมาถวายได้เลย ท่านต้องไปเลือกเอง ว่าท่านจะเอาอะไร เอาแบบไหน รองเท้าเครื่องแต่งกายนู่นนี่นั่นท่านจะเลือกเองหมดแม้กระทั่งโต๊ะเครื่องแป้ง เพราะว่านางตะเคียนเนี่ย ถ้าได้เข้าไปอยู่กับใครถ้าได้มามาเข้านิมิตฝันก็จะนิมิตฝัน
YouTube คนโทรเขา
แต่จะนิมิตฝันก่อนหนึ่งคืนจะไม่นิมิตฝัน
คนโทรเขาแต่บ่จักเสียงดังบ่ดังบ่
เออจะไม่ให้เรามาทำเลยอ่ะนึกออกไหมคะแม่
ผลไม้ก็ศูนย์งามเลยเนาะ
ก็ก่อนเทวดาท่านจะขึ้นนะคะ เราก็อัญเชิญเทวดาเพราะว่าธูปเหลือนิดเดียวขออัญเชิญเทวดาขึ้นสวรรค์ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะได้ลาของไหว้
ผลไม้ศูนย์งามแต่ใดนี่อ๋อ นี่
การที่ลาของไหว้ถ้าธูปเหลือนิดเดียวก็คือเทวดายังอยู่เรารับกินรับทานเราจะได้มีความสุขเราจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ศูนย์งามแต่ใด ในผลไม้นี่เลขศูนย์งามแต่ใด
ครับ
เดี๋ยวเราเอ่อขออัญเชิญเทวดาขึ้นสวรรค์พร้อมกันค่ะ
เออเนาะ
อ่ะขอเชิญเทวดาขึ้นสวรรค์ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะ
ผลไม้ศูนย์งามแต่ใด
สรุปตัวเลขอีกทีหนึ่ง
นี่ดิ แหวว
ก็พ่อจ๋าแม่จ๋ามาเอาของไหว้ลูกค้าได้นะคะ
เป็นการเสร็จพิธีลาแล้วเนาะครับ เอฟ ซี เลขจาก บวงสรวง ต้นตะเคียนแม่สร้อยสังวาลย์ โดยแม่ครูแอ๋ว สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธูปเสียงทาย ศูนย์สี่เก้า แม่ครูสัมผัส เก้าเก้าเก้าหนึ่ง เอฟ ซี เห็นแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ขอให้ เอฟ ซี โชคดีปังๆ
ไปเบิ่งกัน
มีเงินมีทอง
อ่ะนะครับเบิ่งเลขที่หัวหมูเนาะ
ร่ำรวยกัน ทุกคน หากท่านผู้ชม เอฟ ซี เข้ามาแล้วชมแล้วชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจกับแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคด้วยเด้อ แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคขอขอบคุณในทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ และทุกคอมเมนต์ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนท่านผู้ชมทุกคน เฮงเฮงปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ นี่ครับต้นตะเคียนยักษ์